ไปนะคะ แล้วบุ๋มมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือบุ๋มลองเอาตัวมัทนานะคะ ตัวนี้ก็คือมันใช้ได้ทั้งตัวเนาะ บุ๋มเอามาผสมกับครีมทาผิวที่บุ๋มใช้อยู่ประจำนะคะ แล้วเอามาทาผิวผลลัพธ์ที่ได้คือ ในอาทิตย์แรกรู้สึกผิวแบบว่าจุดด่างดำเล็กๆมันจางลง บุ๋มก็จะทา บุ๋มก็จะใส่มืออย่างนี้นะ เออ แล้วเอามาผสมกับครีม โลชั่นที่เราใช้อยู่ไม่ว่าจะตัวไหน ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ผสมครีมลงไปอย่างนี้ นี้แล้วเราก็ทา นี้ผสม แล้วผมก็จะทา ตัวนี้โลชั่นตัวนี้ผมใช้เช้าเย็นนะ เออเช้าผมใช้เช้านะคะ แล้วก็ ตัวมัทนาผมใช้เช้าเย็นเลย ทาลง จริงๆอ่ะมันสามารถทาลงบนผิวเพียวๆได้เลยนะ อืม หรือจะทาแบบตัว ผสมกับครีมก็ได้ เพียวๆก็ได้ แต่ตอนกลางคืนผมชอบแบบทามัทนาลงผิวแบบเพียวๆเลยนะคะ เพราะว่า ผิวจุดด่างดำรอยด่างดำที่รอยเกาที่เราแบบเราเผลอไปเกาอะไรอย่างเงี้ย มันจางลงนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ทาแบบนี้ คือแบบสวยครบจบในขวดเดียวเลยจริงๆ นี่ทุกคน แล้วเดี๋ยวผมขอไปแต่งหน้าก่อนนะจ๊ะ